สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ยินดีต้อนรับสู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมะรับอรุณ ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี มาพบกับท่านผู้ฟังก็นำธรรมะอันเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เป็นทั้งบทพยัญชนะ และอรรถะ เพื่อให้มีความเข้าใจลึกซึ้ง ทั้งในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งข้อมูลที่เป็นพยัญชนะเป็นบทพยัญชนะที่มี ข้อความลึกมีความหมายซึ้ง เป็นข้อมูลทั้งที่โดยอรรถะ หนึ่งซึ่งจะสามารถจำแนกแจกแจงแยกแยะ ได้หลายอรรถหลายใน มีความลึกซึ้งในบทพยัญชนะในความหมายโดยอรรถะอยู่ เพราะเวลาที่เราศึกษาธรรมะเนี่ย ก็ต้องทั้งสองส่วน โดยบทพยัญชนะด้วย โดยอรรถะด้วย อันนี้เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าอยู่แล้ว ด้วยความที่เป็นสมณะที่จะต้อง นำสิ่งที่ยังไม่เคยได้ฟังเนี่ยมาให้ได้ให้ท่านผู้ฟังได้ฟัง แล้วก็ทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้มีความแจ่มแจ้ง เป็นสองในหกหน้าที่ที่สมณะจะต้องทำเพราะในช่วงของรายการธรรมะรับอรุณในแต่ละวัน ในแต่ละสัปดาห์ของวันพฤหัส ก็จะนำพุทธพจน์เนี่ยเป็นพระสูตรอยู่ในพระไตรปิฎกจุดนั้นจุดนี้ อาจจะนำเรื่องในนิทานธรรมบทมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังบ้าง ซึ่งเมื่อวานนี้เราก็นำเรื่องของท่านพระราหุล ท่านพระเจ้าได้เคยเทศสอนท่านพระราหุล อยู่หลายเรื่องหลายตอน ในพระสูตรที่ไม่ได้ฟังนี้ก็มาในมัชฌิมานิกาย ก็เรียกว่ามหาราหุโลวาทสูตร คือโอวาทที่ให้ไว้กับท่านพระราหุล เป็นตอนที่ให้ไว้ยาวให้ไว้มากเขาจึงใช้คำว่ามหา แล้วก็จะมีคำหนึ่งก็เรียกว่าเป็นจุละก็คือเล็ก นะพูดอยู่หลายเรื่องหลายตอน ตอนที่ใหญ่ก็อธิบายไว้ตรงนี้ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปถึงเนื้อหาในพระสูตรเนี่ย ก็ต้องบอกท่านผู้ฟังนิดหนึ่งว่าการฟังสิ่งที่เป็นพุทธพจน์ เป็นบทพยัญชนะในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย บางทีสำนวนการแปล หรือว่าศัพท์แสงที่ใช้อุปมาอุปไมยอะไรต่างๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่เราอาจจะยังไม่เคยชิน นะเพราะว่าก็เป็นภาษาแบบโบราณนิดนึงแต่สำนวนการแปลก็อาจจะเป็นโบราณนิดนึง หรือว่าตัวอย่างก็เป็นพวกการทำนา วัวควายภูเขาท้องฟ้าพวกนี้แต่ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอย่างนั้นจะไม่มีลักษณะว่าเป็นโทรศัพท์มือถือ ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเครื่องบินอะไรกันไม่มีนะสมัยก่อนนั้นไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราฟังแล้วเนี่ย เราใคร่ครวญโดยบทพยัญชนะตรงนี้ให้รู้ถึงอรรถะด้วย นะอรรถะเนี่ยก็จะมีความแยกแยะแจกแจงไปอยู่หลายเรื่องหลายราว ซึ่งการฟังตรงนี้มีข้อดี นะอยู่ตรงที่ว่าบทพยัญชนะที่เราจะได้รับฟังเนี่ยจะมีความชัดเจน นะการฟังบทพยัญชนะเนี่ยดีตรงที่ว่า พระเจ้าของเราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะกำหนดบทพยัญชนะให้ถูกต้องตรงจริง โดยความสามารถของพระองค์เนี่ยสามารถที่จะพูดกันแล้วไม่ขัดแย้งกันนะตั้งแต่คืนที่ตรัสรู้จนถึงคืนที่ปรินิพพานเนี่ยคำของพระองค์เนี่ยจะเข้ากันเป็นอันเดียวกันหมดเนี่ยจะไม่ขัดแย้งกันเลยอันนี้เป็นความสามารถพิเศษของพระพุทธเจ้า ซึ่งสาวกองค์อื่นๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้นะ อย่างท่านพระสารีบุตรบางทีพูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกมา พระพุทธเจ้าก็ยังตำหนิบ้างก็มี หรือแม้สาวกคนอื่นๆมีความเห็นในเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ต่อให้เป็นพระอรหันต์แล้วก็ตาม พระเจ้าบางทีก็มาเตือนมาบอกนะให้เห็นเป็นอย่างอื่นไปให้มีความเห็นที่ถูกต้องไป หรือแม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองมาฟังรายการธรรมะรับอรุณของตัวเองที่ตัวเองจัดไปเนี่ย พูดย้อนหลังไปมาฟังฟังดูเอ๊ะมันก็มีที่พูดผิด นะใช้บทพยัญชนะผิดบ้าง บางทีอรรถะความหมายนะเป็นไปอย่างอื่นบ้าง เพราะฉะนั้นการที่เรากลับมาหาตัวแม่บทนะคือคำสอนของพุทธะ ที่เป็นบทพยัญชนะที่พุทธะพูดเอาไว้ แน่นอนมันมีข้อดีตรงนี้ แล้วในขณะเดียวกันเราฟังแล้วตรงไหนสับแสงยังไม่เข้าใจต้องการทำความเข้าใจให้มากขึ้นเราก็สามารถติดต่อมาทางรายการได้ข้าพเจ้าก็จะยินดีที่จะตอบให้ นั่นเป็นหน้าที่อยู่แล้ว นะที่จะทำสิ่งที่ได้ฟังนั้นให้มีความแจ่มแจ้ง แล้วเรื่องอรรถะเรื่องอรรถะนี้ก็สำคัญว่า ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันตัวท่านผู้ฟังตัวข้าพเจ้าคนอื่นเราเราในครอบครัว มีพื้นฐานมีการศึกษามีความคิดเห็นอะไรแตกต่างกันไปเนี่ยทำให้เข้าใจธรรมะในอรรถะที่มันแตกต่างกันไป นะอุปมาอุปไมยที่พระเจ้ายกเอาไว้แล้วก็เป็นในสมัยนั้นสมัยปัจจุบันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปให้มันเข้าใจกันมากขึ้นความเข้าใจที่ลึกซึ้งในเรื่องอรรถะตรงนี้เราก็ต้องมาทำความแจ่มแจ้งนะคือพยายามที่จะแตกฉานพยายามที่จะทำความเข้าใจ เอาล่ะทีนี้เรามาถึงเรื่องราวของพระสูตรที่ได้พูดถึงนี้คือโอวาทที่ได้ให้ไว้กับท่านพระราหุล พระเจ้าได้ให้โอวาทกับท่านพระราหุลท่านผู้ฟัง วันนั้นท่านพระราหุลเนี่ยไม่ได้กินข้าวเลยล่ะ แต่ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าท่านพระราหุลนั้นยังเป็นสามเณรอยู่ หรือว่าบวชเป็นพระแล้วตอนนั้นก็ไม่ได้บอกนะว่าช่วงพรรษาไหนในพระสูตรนี้ แต่คิดว่าก็ยังอาจจะเป็นช่วงพรรษาแรกๆอยู่ คือมีหลักฐานทางบริษัทนะซึ่งนักวิชาการต่างๆเขาไปทำการศึกษามา แต่ก็บอกว่าหลังจากที่พระเจ้าออกบวชใช่ไหม หกปี แล้วก็บำเพ็ญความเพียรอยู่ จนกระทั่งขึ้นปีที่เจ็ดเนี่ยได้ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็ ไปอยู่ที่เมืองราชคฤห์ แต่พอออกพรรษาจากเมืองราชคฤห์นั้นขึ้นพรรษาที่สองแล้วก็กลับไปเยี่ยมบ้านของตัวเองที่เมืองกบิลพัส แต่ว่าไปเนี่ยไม่ได้ไปจำพรรษา แต่ไปจำพรรษาอยู่สามเดือนนั่นก็ตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็พรรษาที่สิบห้าแล้ว นั่นคือหมายความว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาสิบห้าปี นะพรรษาก็ยี่สิบเอ็ดพรรษา อายุของพระพุทธเจ้าตอนนั้นก็สี่สิบกว่าแล้วตอนที่ไปจำพรรษาที่กรุงกบิลพัส ซึ่งถ้าเป็นตอนนั้นในสมัยนั้นก็คงจะไม่ใช่พระราหุลก็คงจะเป็นพระแล้วนะอายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็คงจะบวชแล้วเป็นภิกษุ แต่ว่าเขามีหลักฐานในในพระไตรปิฎกที่พูดถึงว่าท่านพระราหุลเนี่ยยังเป็นสามเณรบวชเป็นสามเณรตั้งแต่แรกๆเพราะฉะนั้นการไปเยือนครั้งนั้นก็อาจจะเป็นช่วงนอกพรรษาก็ได้ ไปที่เมืองกบิลพัส ไปวัดนิโครธารามอยู่ที่เมืองกบิลพัสไปที่นั่นก็มีเหล่าพระญาติต่างๆพวกศากยบุตรเนี่ยก็ออกบวชตามเยอะแยะ และหนึ่งในนั้นก็คือท่านพระราหุล เรื่องราวโอวาทที่ให้กับท่านพระราหุลนี้เกิดขึ้นที่เมืองสาวัตถี ซึ่งพระเจ้าอยู่ที่เมืองสาวัตถีนานแต่ก็ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนกันแน่ แต่ว่าภาพลักษณ์ส่วนใหญ่ที่เขาจะพูดถึงท่านพระราหุลเนี่ยก็คือจะเป็นสามเณรแต่เป็นสามเณรน้อยองค์หนึ่งอายุเจ็ดขวบเพิ่งบวชอย่างนี้แต่ส่วนใหญ่เราจะคิดถึงท่านในลักษณะนั้น แต่เรื่องนี้อาจจะเป็นตอนที่ท่านเป็นภิกษุแล้วก็ได้ นะโตแล้วใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ได้ ซึ่งในที่นี้นะข้าพเจ้าก็จะพูดถึงว่าท่านเป็นพระล่ะนะเป็นพระราหุลแต่อาจจะเป็นสามเณรก็ได้อันนี้ท่านผู้ฟังมีหลักฐานหรือข้อมูลอย่างใดๆนะก็สามารถช่วยแจ้งให้ทราบได้ นะหรือว่าถ้ามีผู้รู้เขาบอกมาสั่งสอนมาอย่างไรก็ก็บอกได้นะก็จะนำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังท่านเรียนฟังได้ แต่ในที่นี้ข้าพเจ้าก็จะใช้คำว่าท่านพระราหุลละ ซึ่งเรื่องราวในพระสูตรนี้มีความเข้มข้นทีเดียวแต่เป็นพระสูตรที่ไม่ได้ยาวมากแต่เข้มข้นในเนื้อหาของการปฏิบัติธรรมมากแต่เข้มข้นจนกระทั่งท่านพระราหุลเนี่ยไม่ได้ฉันข้าวแล้ววันนั้นน่ะ แต่เรื่องราวก็เริ่มตรงจุดที่ว่าตอนนั้นพระเจ้าก็ไปบิณฑบาต ท่านก็ไปบิณฑบาตพระราหุลท่านก็ไปด้วยแล้วก็เดินตามกันไป ตอนที่ไปบิณฑบาตนั้นยังไม่ทันจะถึงในตัวเมืองสาวัตถีแต่ยังไม่ทันถึงจุดที่เขาจะใส่บาตรนั่นแหละ แต่พระเจ้าก็หันหลังมา หันหลังมาบอกท่านพระราหุล บอกถึงเรื่องหนึ่งในขันธ์ห้าคือเรื่องของรูป ขันธ์ห้ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณถูกไหม บอกว่าขันธ์ห้าเนี่ย ไม่ว่าจะ หยาบละเอียดที่ไกลที่ใกล้อดีตอนาคตปัจจุบัน เร็วหรือประณีตภายในหรือภายนอก แล้วเราควรจะเห็นด้วยปัญญาตามชอบอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ต้องเห็นอย่างนี้เดี๋ยวพระเจ้าตรัสกับท่านพระราหุลอย่างนี้ ได้ฟังแค่นี้ท่านผู้ฟัง แค่ประโยคเดียว ตรงนี้เป็นแค่ประโยคเดียวเลยนะพระเจ้าตรัสกับท่านพระราหุล ท่านพระราหุลก็ถามนิดหนึ่งบอกว่าแค่รูปอย่างนั้นเท่านั้นหรือ พระเจ้าก็ยืนยันที่นั่นบอกว่าทั้งรูปด้วย เวทนาด้วยสัญญาด้วยสังขารด้วยวิญญาณด้วย ห้าอย่างนี้ นั่นก็เรียกว่าขันธ์ทั้งห้า ขันธ์หมายถึงกอง สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่มันเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันกับกองกองไว้รวมๆกันเราเรียกว่าขันธ์ ขันธ์ธาตุที่เรียกว่ากองหรือว่าหมู่เนี่ยพระพุทธเจ้าแบ่งไว้อยู่ห้ากองห้าหมู่ แต่สิ่งที่เป็นรูปที่เป็นของแข็งของเหลวก๊าซดินน้ำไฟลมรวมกันไว้เรียกว่ากองรูป สิ่งที่เป็นลักษณะความรู้สึกก็กองเวทนา แต่สิ่งที่เป็นลักษณะ ความหมายรู้ก็กองสัญญา สิ่งที่เป็นลักษณะของการปรุงแต่งก็เป็นสังขารไป นั่นก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พอได้ยินเท่านี้ท่านผู้ฟังแต่ท่านพระราหุลได้ยินเท่านี้ อยู่ไม่ได้แล้วทีนี้ โอ้ยใครได้ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าขนาดนี้เราจะไป หาข้าวกินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องละ แต่ต้องรีบไปปฏิบัติธรรมเลยต้องรีบไปทำสมณธรรมเลย มันจะไปเห็นแก่ปากแก่ท้องไม่ได้จะมารอกินข้าวเสร็จแล้วมาใคร่ครวญที่พระเจ้าบอกสอนดูสิมันหมายความว่าไงไปมันตอนนี้เลย นี่ท่านพระราหุลคิดอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้ทำให้เป็นข้อสันนิษฐานที่ข้าพเจ้าคิดว่า ท่านพระราหุลก็อาจจะเพิ่งบวชแรกๆแต่เพิ่งอยู่ในเข้ามาประพฤติพรหมจรรย์ได้ไม่นาน ซึ่งการได้ยินได้ฟังคำสอนจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเรื่องใหญ่มากถึงขนาดว่าเรื่องกินนี้เอาไว้ก่อน นะใครจะไปบิณฑบาตมาหาข้าวใส่ปากใส่ท้องในเมื่อได้โอวาทจากพระพุทธเจ้าถึงขนาดนี้แล้ว รีบไปใคร่ครวญข้อมูลนี้เลย นะไปนั่งอยู่ใต้โคนไม้แห่งหนึ่ง นะท่านพระสารีบุตรก็เห็นท่านพระราหุลทำความเพียรอยู่นั้นแล้วก็เลยให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าเอ้าเจริญอานาปานสติสินะมาสังเกตลมหายใจสินะทำอานาปานสติสังเกตลมหายใจเนี่ย จะมีผลมากมีอานิสงส์มากนะ วันนั้นท่านพระราหุลไม่ได้ฉันข้าวท่านผู้ฟัง แต่ตอนเย็นนะตกเย็นแล้วพระเจ้าก็ไปทำกิจของพระองค์ใช่ไหมไปฉันข้าวบิณฑบาตเรียบร้อยอนุโมทนาเสร็จสรรพเรียบร้อยฉันข้าวแล้วปกติพระเจ้าก็จะไปหลีกเร้นเหมือนกัน นะหลีกเร้นในช่วงเวลากลางวันไปอยู่คนเดียวอยู่ตามชายป่าในถ้ำเงื้อมป่าอะไรบ้าง แล้วตอนเย็นก็กลับมาที่วิหาร ท่านพระราหุลพอได้โอวาทจากพระพุทธเจ้ารีบไปใคร่ครวญปฏิบัติธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนเย็นก็ออกจากที่หลีกเร้นของตัวเองเหมือนกันแต่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเราก็ถาม นะถามถึงที่ท่านพระสารีบุตร ได้ให้ข้อมูลเอาไว้นี่แหละ ว่าเอ๊ะทำไมท่านพระสารีบุตรพูดถึงอานาปานสตินั่นมันอะไรกันนอ แล้วก็เลยเอาข้อมูลเนี่ยไปถามพระพุทธเจ้าแต่ตรงนี้คิดว่าถ้าท่านพระราหุลอยู่ในธรรมะวินัยนี้มานานอาจจะได้เคยฟังเรื่องว่าอานาปานสติมันเป็นยังไง หรือว่าอาจจะเคยรู้อยู่แล้วถามเพื่อความแจ่มแจ้งก็อาจจะเป็นได้นะคือบางคนก็ถามเรื่องที่ตัวเองรู้อยู่แล้วนั่นแหละเพื่อให้มีความแจ่มแจ้งอันนี้สามารถทำได้ แต่ซึ่งท่านพระราหุลตอนนั้นอาจจะอาจจะไม่เคยฟังเลยก็ได้เอออานาปานสติเป็นยังไงนะมีสติในลมหายใจมันรายละเอียดเป็นอย่างไร หรือว่าอาจจะเคยฟังมาแล้วแต่ว่าต้องการความแจ่มแจ้งก็เลยก็ถามซ้ำอีกในที่นั้น ก็อาจจะเป็นได้อาจจะเป็นได้ทั้งสองกรณี พระเจ้าอธิบายอย่างไรท่านฟัง การอธิบายของพระเจ้าตรงนี้มีความแยบคายเพราะว่าแทนที่จะเริ่มต้นเหมือนในที่อื่นๆที่เราเคยได้ยินได้ฟังอานาปานสติสูตรใช่ไหมว่าอ่าไปสู่โคนไม้สู่เรือนว่างนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงลงสติเฉพาะหน้าหายใจเข้าหายใจออกมีสติหายใจเข้ายาวหายใจเข้าสั้นก็ว่าไป แต่พระสูตรโดยส่วนใหญ่จะเริ่มที่ตรงนี้ แต่สำหรับท่านพระราหุลไม่เป็นอย่างนั้นท่านฟัง เอ๊ะทำไมท่านพระราหุลถามเรื่องอานาปานสติแต่พระเจ้าเอาเรื่องธาตุทั้งห้ามาอธิบายก่อน นะธาตุดินเป็นยังไงธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุเป็นอย่างไร นะของใดเป็นของแข็งนี่ก็เป็นธาตุดินใช่ไหม ของเหลวมีการเอิบอาบเปียกชุ่มก็เป็นธาตุน้ำ ของไหนเป็นของที่มีลักษณะเป็นของร้อนอยู่ในกายของเราเนี่ยก็เป็นธาตุไฟ นะอันไหนที่เป็นพัดไปได้ไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ลมหายใจเข้าหายใจออกพวกนี้ก็เป็นธาตุลม ส่วนอากาศธาตุคือช่องว่าง ช่องว่างที่อยู่ในร่างกายของเราช่องหูบ้างช่องท้องบ้างอะไรพวกนี้ แต่เป็นมีธาตุทั้งห้า อธิบายเรื่องธาตุทั้งห้าเนี่ยย้ำก่อน นะว่าไม่ใช่ตัวตนอย่างที่พูดไปตอนเช้าแต่พูดถึงเรื่องรูป จริงๆตรงนี้เป็นความอนุเคราะห์ของพระพุทธเจ้านะข้าพเจ้ามอง นะว่าตั้งแต่ตอนเช้าที่ก่อนจะไปบิณฑบาต ก็อธิบายว่ารูปเนี่ยมันไม่เที่ยงนะรูปไม่ใช่ตัวตนนะพูดสั้นๆอย่างนี้ พูดแค่ประมาณประโยคเดียวรูปในที่ไกลที่ใกล้หยาบหรือละเอียดไม่ใช่ตัวตนนะไม่ควรจะเห็นว่าเป็นตัวเราของเรา ก็เลยอธิบายก่อน อธิบายก่อนว่าไอ้รูปเนี่ยมีอะไรบ้างอ๋อก็ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุนี่แหละ ว่าเราควรจะเห็นว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่พึงเห็นอย่างนี้ พึงอบรมจิตให้เสมอด้วยดินน้ำไฟลม แต่พึงอบรมจิตอย่างนี้ อันนี้คือขยายความที่อธิบายไว้ตอนเช้า คือท่านพระราหุลเนี่ยถามเฉพาะเรื่องอานาปานสติ แต่พระเจ้ามีความอนุเคราะห์ท่านผู้ฟัง ตอบเรื่องที่ตัวเองได้บอกไปด้วยตอนเช้านั่นคืออันนี้บวกกันนั่นคือที่ท่านพระสารีบุตรบอกท่านพระราหุลว่าเออทำอานาปานสติสิ ท่านพระราหุลพอตกเย็นก็เลยเอาเรื่องอานาปานสติเนี่ยไปถามพระเจ้า แต่พระเจ้าเนี่ยตอบให้ รวบตั้งแต่เรื่องรูปด้วยเป็นยังไงอธิบายให้แล้วก็เอาที่ท่านพระราหุลถามเรื่องอานาปานสติบวกเข้าไปด้วยเนี่ยเป็นยังไงก็อธิบายให้ฟังอันนี้เป็นความอนุเคราะห์เป็นความละเอียดเป็นความเรียบร้อยเคารพธรรมะของพระเจ้า ที่ว่าข้อมูลอะไรที่ให้ไปเนี่ยไม่ปล่อยให้หลุดแต่เป็นประเด็นเพื่อที่จะให้ท่านพระราหุลเนี่ยมีความเข้าใจด้วย แต่ข้าพเจ้าก็งงตอนแรกนะท่านฟังว่าเอ๊ะ ถามอานาปานสติแล้วทำไมพูดถึงเรื่องธาตุทั้งห้า ทำไมพูดให้เจริญอสุภะให้เจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาพวกนี้แต่ตอนนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอานาปานสติเลย อานาปานสติที่พูดในที่อื่นเนี่ย ก็เป็นเฉพาะลมหายใจเข้าลมหายใจออก พอมาดูวิเคราะห์ นะนึกถึงอัธยาศัยของพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้ที่มีใจกว้าง ความใจกว้างของพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าเรามีเพื่อนอย่างเงี้ยเขาออกปากว่าจะช่วยเหลือเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมแต่พอเหตุเดือดร้อนเกิดขึ้นจริงๆเขาให้มากกว่าที่เขาออกปากเอาไว้ ในคนนี้เป็นเพื่อนที่ใจกว้างเป็นเพื่อนที่มีอัธยาศัยดี มีสิ่งที่เรียกว่ามีความอุปการะมากอันนี้เป็นเป็นอัธยาศัยของพระเจ้าแต่มีความเคารพธรรมะตรงนี้ แต่พอท่านพระราหุลทราบข้อมูลละว่าอ๋อไอ้รูปที่บอกว่าไม่ใช่ตัวตนเนี่ยหมายถึงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอากาศธาตุ แล้วก็ยังพูดถึงให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อนิจจสัญญาอสุภสัญญาพวกนี้ด้วยนะแถมให้ด้วย แล้วก็ยังได้ตอบคำถามที่ท่านพระราหุลถามถึงเรื่องอานาปานสติด้วย นั่นคือการที่นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า ซึ่งถ้าท่านผู้ฟังวิเคราะห์หรือว่าฟังพระสูตรนี้หลายๆเที่ยวเนี่ย ก็จะพบว่า ไอ้เนื้อหาที่ให้เห็นความไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เป็นตัวเราไม่ใช่เป็นของเราเป็นของที่เป็นอนัตตาในเรื่องของธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเรื่องของกายของเราเนี่ย แสดงถึงการที่ทำวิปัสสนาแล้ว นั่นคือการเห็นตามที่เป็นจริงละ ซึ่งท่านพระราหุลเนี่ยก็คงจะมีอัธยาศัยในลักษณะนั้นว่าให้เอาวิปัสสนาเนี่ยนำ นั่นคือจิตที่จะบรรลุธรรมในขั้นใดขั้นหนึ่งได้เนี่ยต้องมีทั้งวิปัสสนาแล้วก็สมถะ บางคนก็จะเอาสมถะนำบางคนก็จะเอาวิปัสสนานำหรือว่าทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน แต่ในลักษณะนี้ที่พระพุทธเจ้าบอกกับท่านพระราหุลก็คือให้เอาวิปัสสนานำแต่คือพระองค์ไม่ได้พูดเป็นบทพยัญชนะอย่างนั้นนะนะแต่ว่าจากข้อความที่บอกท่านพระราหุลก็แสดงถึงความที่ให้พิจารณาเลย นะเห็นถึงความไม่ใช่ตัวตนของสิ่งเหล่านี้ นะเพราะว่าอาจจะเป็นเด็กก็ได้อัธยาศัยก็คงจะเป็นลักษณะนั้น จิตมันไม่ค่อยมีเรื่องการพยาบาทเบียดเบียนเท่าไหร่ นะก็ชื่อว่ามีสมาธิระดับหนึ่งก็แสดงว่าสมาธิได้ละ ก็เลยแต่เติมเรื่องของการเห็นตามที่เป็นจริงก็ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงลักษณะนั้นด้วย เอาละท่านผู้ฟังวันนี้เวลาของรายการของเราหมดแล้วนะเวลาสั้นนิดหนึ่ง ถ้าอย่างไรในเรื่องนี้คิดว่าถ้าท่านฟังยังมีคำถามหรือข้อสงสัยใดก็สามารถเขียนมาถามกันได้นะ โดยการเขียนเป็นจดหมายส่งมาที่ วัดป่าดอนไหโศก เลขที่หนึ่งหมู่แปด ตำบลดอนไหโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี หรือว่าส่งเป็น ข้อความก็ได้ที่เว็บไซต์ เพียวธรรมะ ดอท คอม พี ยู อาร์ อี ดี เอช เอ เอ็ม เอ็ม เอ ดอท คอม ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญเจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์